ไปเที่ยวเกาหลีแต่ละปีมีอะไรใหม่ๆเสมอ รู้หรือไม่ว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ทางรัฐบาลเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยเราได้มีการร่วมมือกันจัดการโปรโมทการท่องเที่ยวเกาหลีอย่างต่อเนื่องเลยในโครงการที่มีชื่อว่า Visit Korea Year สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวเกาหลีไทยแถมยังมีอีเวนต์สุดพิเศษอีกมากมายเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Korea Content Creator Award ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอีเวนต์นี้นะคะเป็นอีเวนต์ที่เขาเฟ้นหานักรีวิวการท่องเที่ยวเกาหลีในรูปแบบต่างๆ ให้ส่งผลงานเข้าไปแข่งขันกัน ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ส่งผลงานเข้าไปด้วยแถมได้รับรางวัล Rising Star มาจากงานนี้ด้วยนะ ที่สำคัญคือในวันที่จัดงานเขาก็จะมีการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีในเมืองต่างๆ ที่เราอาจจะยังไม่เคยได้ไปท่องเที่ยวด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สนับสนุนโดย เค ที โอ Thailand นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งงานนะคะที่เพิ่งจัดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้ก็คือ Yes Korea ที่สำคัญคืองานนี้เนี่ยเขาจัดในหลาย ๆ จังหวัดใหญ่ ๆ ในประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆ นานามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการฟัง talk นะคะ จากคนที่ไปเที่ยวเกาหลีมาบ่อยๆนะ ได้ความรู้ แถมยังมีบูธนะคะจาก partner ต่างๆ มีกิจกรรมมาสำคัญที่สุดเลยคือบูธจากจังหวัดต่างๆ ที่มาแนะนำค่ะว่าในเมืองนั้นๆเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชื่อไหมว่าเราโดนพี่ๆ เค ที โอ นะคะป้ายยาจนทำให้เราอยากจะไปเที่ยวเมืองอื่นๆ บ้างแล้วเหมือนกันเลยแหละทำให้เรารู้ได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเกาหลีไม่ได้มีดีแค่ในโซลเพราะว่ายังมีเมืองอื่นๆที่อยู่ข้างนอกรอให้คุณไปสัมผัสอีกด้วย หรือถ้าใครนะคะที่ตอนนี้เดินทางไปถึงเกาหลีแล้วแต่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนยังไงนะ เราขอแนะนำให้คุณไปเช็คอินที่นี่เป็นที่แรกในวันแรกของทริปของคุณเลยค่ะ นั่นก็คือ Hiker Ground ที่อยู่ที่ตึกของ เค ที โอ อยู่ริมนะคะ คลองชองเกชอนเลย คุณสามารถลงสถานีจงกะที่ทางออก ห้า นะคะ ก็เดินข้ามถนนมาถึงแล้วนะคะ ตึกใหญ่ ๆ อลังการเลย และตึกนี้เนี่ยเราก็เพิ่งไปเยี่ยมชมมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาด้วยค่ะ ที่นี่นะคะนอกเหนือจากเป็นการรวม Korean Wave นะคะกระแสเกาหลีต่างๆนะมีที่ให้คุณได้ถ่ายรูปเช็คอินไปสัมผัสประสบการณ์ Experience ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ K-pop นะคะไอดอลต่างๆ เกมนะคะมีมากมายเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยและอยากให้ทุกคนไปเลยคือให้คุณขึ้นไปที่ชั้นบนสุด คุณจะเจอนะคะ สถานที่ที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้กับคุณได้ แถมยังมีแผ่นพับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่คุณสามารถไปหยิบมาแล้วก็ศึกษาข้อมูลได้แบบฟรีๆอีกด้วย ฟังมาถึงตรงนี้แล้วถ้าใครอยากจะไปสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวเกาหลีด้วยตัวเองนะคะ ขอแนะนำให้ติดตามช่อง Diary of Jang Jihoo ของเราไว้เลยค่ะ เพราะเราจะมีคอนเทนต์ที่จะช่วยให้คุณไปเที่ยวเกาหลีได้แบบไม่สะดุดเลย และบอกเลยว่าไม่ว่าจะปีนี้หรือปีไหนนะคะ เราก็ยังอยากไปเที่ยวเกาหลีอยู่เสมอ เพราะว่าเกาหลีมีอะไรดีๆ รอให้เราได้สัมผัสอยู่นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน กด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจากช่องของเรานะคะ และสำหรับวันนี้ อันยอง